สวัสดีครับ ผมนายประเสริฐรัตน์ศรีโนทก 49E110014 ครับ วันนี้ก็จะมา รู้ถึงทักษะการใช้สื่อการสอนนะครับ สำหรับความสำคัญของสื่อและอุปกรณ์ประกอบการสอนครับ สื่อและอุปกรณ์ ประกอบการสอนครับ เป็นจุดรวมความสนใจ เพื่อความเป็นรูปธรรมนะครับ กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความคิด ผู้เรียนมองเห็นความสัมพันธ์ของเรื่องราว และสิ่งที่เรียนเข้าใจง่าย รวดเร็วถูกต้อง จดจำเรื่องราวต่างๆได้นานนะครับ สำหรับความมุ่งหมายของทักษะการใช้สื่อการสอนครับ ผู้สอนต้องมีความรู้ในการสอนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในเรื่องของ การศึกษาและก็การ เลือกครับ การเตรียมจัดทำและใช้การใช้นะครับ ให้เหมาะสมกับบทเรียนระดับวัยของผู้เรียนนะครับ สติปัญญาและ สติปัญญาของผู้เรียนนะครับ และผู้เรียนสามารถศึกษาหาความรู้จากสื่ออุปกรณ์นั้นด้วยตัวเองนะครับ ความมุ่งหมายของทักษะการใช้สื่อการสอนครับ 1. เลือกอุปกรณ์การสอนได้เหมาะสมกับบทเรียนและขั้นของการสอนนะครับ 2. เตรียมอุปกรณ์การสอนตามลำดับขั้นของการใช้ได้อย่างถูกต้อง 3. ใช้อุปกรณ์การสอนอย่างคุ้มค่า 4. ใช้อุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับวัยและสติปัญญาของผู้เรียน 5. จัดหาอุปกรณ์ที่ทำให้ผู้เรียนมีโอกาสร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนได้มากที่สุด 6. จัดหาอุปกรณ์ที่ทำให้ผู้เรียนมีโอกาสศึกษาและได้รับความรู้จากอุปกรณ์นั้นๆด้วยตนเอง ประโยชน์ที่เกิดกับผู้เรียนนะครับ 1. กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในบทเรียน 2. ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมอย่างทั่วถึง 3. ผู้เรียนเกิดแนวคิดเข้าใจบทเรียนได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว 4. ผู้เรียนเกิดทักษะในการหาความรู้ด้วยตัวเองจากอุปกรณ์การเรียน 5. ผู้เรียนจดจำเรื่องราวและสิ่งต่างๆได้นาน แม่นยำและถูกต้อง 6. เพิ่มพูนประสบการณ์เดิมของผู้เรียน และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้เรียนไปในทางที่พึงปรารถนาได้ หลักการใช้อุปกรณ์การสอนแบ่งได้ 4 ขั้นตอน คือ 1. การเลือก 2. การเตรียม 3. การใช้ 4. การติดตามผล การเลือกใช้อุปกรณ์ประกอบการสอนมีวัตถุประสงค์ 4 อย่าง คือ 1. ใช้นำเข้าสู่บทเรียน 2. ใช้ประกอบการสอน 3. ใช้ขยายความรู้ 4. ใช้สรุปเนื้อหา ขอบคุณครับ